行くのไปไหนหรอどこ行くのどこแปลว่าที่ไหน行くแปลว่าไป ใส่โนเข้าไปนิดนึง จริงๆเราพูดว่าどこ行くอย่างนี้ก็ได้นะ ไม่มีโนก็ได้นะどこ行くมันจะแปลว่า ถ้าどこ行くมันจะแปลว่าจะไปไหน จะไปไหนอ่ะ จะไปไหนแบบนี้เนาะどこ行くไปไหน ถ้าภาษาไทยเนาะどこ行くไปไหน แต่ถ้าใส่โนปุ๊บนัยยะที่มันต่างกันคือมันเหมือนแบบ เหมือนเราเห็นว่าเขาถือกระเป๋ากำลังจะออกไปไหนแล้วอะแล้วเห็นว่ามึงไปไหนแน่ๆ <laughs> เหมือนมันมี information บางอย่างแล้วเองจะต้องกำลังจะไปไหนแน่ๆเลย ใส่โนเข้าไป feeling มันจะประมาณนั้น ซึ่งอันเนี้ยไม่ต้องไปจำอะไรมากมายนะ เพราะเอาจริงๆมันคือแค่มีโนห้อยท้ายมาในไวยากรณ์ตัวหนึ่งนะจะบอกให้ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องสนใจค่ะ จำแค่ว่าเซไตบอกว่าどこ行くのมันจะอารมณ์ว่าเราเห็นว่าเขากำลังจะไปไหน แล้วเราก็ถามว่าจะไปไหนอะจะไปไหนหรออะไรเงี้ยต่อมเผือกทำงาน จะไปไหนอะどこ行くのどこ行く。